ต้นงาช้างแคระค่ะคุณผู้ชม ต้นนี้ก็คือแยกมาจาก ต้นแรกเนี่ยค่ะ ซื้อมาตอนแรกก็คือปลูกในกระถางนี้ คิดว่าเขาจะต้นไม่โต ตอนแรกที่ซื้อมานี่ ต้นเล็กกว่านี้นิดนึงค่ะ ต้นเล็กกว่านี้ค่ะคุณผู้ชม ต้นเล็กกว่านี้ก็คือมีห้าแฉกอย่างนี้เลยค่ะ มี5แฉกอย่างนี้เลย แล้วพอมาณตอนนี้ปีนี้ นี่แหละค่ะคุณผู้ชม อวบอิ่มสมบูรณ์มากๆค่ะ สมบูรณ์มากๆ งาช้างแคะค่ะ เป็นไม้ฟอกอากาศ แล้วก็ไม้มงคล เสริมเชื่อกันว่าเสริมสิริมงคลแด่ผู้ปลูกแล้วก็ครอบครัวค่ะ อันนี้ให้เห็นทั้งสองกระถางเลยก็คือ กระถางนี้แยกมาจาก นี่ค่ะ แยกมาจากกระถางนี้ค่ะ แยกมาแล้วก็ โอ้โห ออกมาเยอะมากจนต้องเดี๋ยวหา กระถางมา เอาน้องมา น้องมา เอา น้องมาปีนขึ้นตัวเฉยเลยค่ะ จิ้งจก จิ้งจก จิ้งจกมาทักแล้วก็มาหาปีนขึ้นตัว อ้าว มาดูงาช้างสวยๆกันดีกว่าค่ะ มาดูว่านงาช้างสวยๆกันดีกว่า อวบอิ่มสมบูรณ์มากๆ ให้ดู ตรงกลาง ข้างๆ นี่เลยค่ะ สวยงามมากค่ะ ต้นงาช้างแคระ เป็นไม้ฟอกอากาศ แล้วก็เป็นไม้มงคล เชื่อกันว่าช่วยเสริมสิริมงคลแด่ผู้ปลูกแล้วก็บ้านเรือนค่ะ